สวัสดีครับ อาจารย์ดร.สมชัยเจริญวรเกียรตินะครับ มีคนหลายๆคนถามอาจารย์มาว่าในปีหน้า 2565 ประเทศชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ วันนี้เราก็จะมาให้คำตอบกันด้วยหลักของฮวงจุ้ยหลักของโหราศาสตร์จีนนะครับ อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเรา เขาเรียกว่าลงเสาเอกนะครับ ที่จะว่าบอกว่าเป็นประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศสยามเนี่ยเราลงเสาเอกในวันที่ 21 เมษายน 2325 ปีนี้ 2565 เป็นเวลากว่า 240 ปีมาแล้วนะครับ ที่กรุงเทพมหานครเนี่ย ได้เขาเรียกว่าลงหลักปักฐานอยู่ณที่นี้ 240 ปีมาแล้วก็ลงท้ายปีพ.ศ.ด้วย 2325 ถือว่าเป็นธาตุน้ำน้อย นะครับ เมษายน 2535 เป็นธาตุน้ำน้อย ในขณะที่ปีนี้เข้าปี 2565 ละ 65 เองก็จะเป็นปีธาตุน้ำเหมือนกัน แล้วก็เป็นปีธาตุน้ำน้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือประเทศไทยเนี่ยจะเกิดการเชื่อมโยงกันของตัวเอง ก็คือน้ำกับน้ำเนี่ยจะไหลเข้าหากัน ซึ่งจะทำให้จากปีที่แล้วเห็นไหมฮะ เราได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือจากประเทศต่างๆเยอะ แต่ปีนี้เราต้องแสดงฝีมือของเราเองแล้ว ประเทศชาติก็สามารถที่จะอยู่รอดไปได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมาดูก่อนว่าผู้บริหารประเทศเนี่ย เป็นใคร ซึ่งในปัจจุบันก็คือพระท่านนายก ประยุทธ์จันทร์โอชา และท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็มีวันเกิดนะครับ ซึ่งเรา สามารถที่จะบอกได้ว่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดวันที่ 21 มีนาคม 2497 2497 เป็นธาตุไม้เล็ก นะครับ แล้วลองดูสิ ทำไมท่านถึงปกครองประเทศได้ เพราะว่าประเทศเนี่ยเป็นน้ำ ปีเกิดปีหน้าก็เป็นน้ำ แล้วตัวท่านเป็นไม้ น้ำเป็นอาหารของไม้อาจารย์บอกได้เลยว่าปีหน้า พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีจะสามารถที่จะบริหารประเทศได้ดี นะครับ มีทั้งโอกาสและได้รับการช่วยเหลือที่ดี เพราะฉะนั้นก็ถือว่าในปีหน้า ประเทศชาติเองโดยพื้นฐานก็สามารถที่จะเติบโตไปได้นะครับ โดยการได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับการอบอุ้มจากสิ่งที่อยู่รอบข้าง รวมถึงได้ตัวนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็เป็นคนที่เกิดธาตุไม้เล็ก ก็สามารถที่จะนำพาประเทศชาติไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นว่าประเทศชาติในปีหน้าจะเป็นอย่างไร รวมถึงมีอีกท่านหนึ่งซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็จะมีหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือใช่ไหมครับเราก็ไปดูว่าวันเกิดของท่านประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่ ท่านประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเกิดวันที่ 11 สิงหาคม 2488 2488 ลงท้ายด้วย 8 ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะบางเรื่องเองเนี่ยแม้ว่าท่าน จะ ดำเนินการอย่างไรก็ตามท่านก็ยังเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ต้นไม้เล็กสามารถที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือได้ ยังเป็นแกนและยิ่งปีหน้าเป็นธาตุน้ำด้วย นะครับไม้ใหญ่ก็จะสามารถที่จะซับน้ำได้ ปีหน้าพลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณจะมี เขาเรียกมีอิทธิพลนะครับและมีบทบาทที่สำคัญในการที่จะนำพาประเทศชาติไปได้นะครับอันนี้ก็คือตามหลักของฮวงจุ้ยนะ อีกอันนึงในเมื่อเป็นแบบนี้ปีหน้าเนี่ยมันเป็นปีธาตุน้ำนะครับลงท้ายด้วย5แล้วประเทศเราก็เป็นลงท้ายด้วย5เหมือนกันเรามาดูซิเศรษฐกิจอะไรที่จะดีขึ้นได้บ้าง ลักษณะของธุรกิจที่จะดีได้แล้วก็สามารถตั้งหลักขึ้นมาได้ก็คือ ลักษณะของธุรกิจที่เป็นธาตุน้ำ ลักษณะของธุรกิจธาตุน้ำอันประกอบด้วยอะไรบ้างล่ะอาจารย์จะอ่านให้ฟังนะครับธุรกิจธาตุน้ำเนี่ยจะประกอบไปด้วย อาหาร ยาการท่องเที่ยวการบริการสินค้าบริโภคเกษตรประมง นะครับปีหน้าเนี่ยพวกสินค้าเกษตรสินค้าประมงสินค้าทางด้านอาหารจะดีมากๆเพราะว่าเป็นสินค้าที่ เข้าไปอยู่ในร่างกายเรานะครับก็คือสินค้าธาตุน้ำรวมถึงสินกลุ่มของบริการ กลุ่มบริการก็คือพวกท่องเที่ยวโรงแรมจะกลับมานะครับอะไรที่เป็นบริการจะดีขึ้นรวมทั้งบริการในปีหน้าพวกสาธารณูปโภคต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ก็จะดีขึ้นด้วย อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นเองมีธุรกิจที่ดีกว่าธุรกิจปกติไหมดังที่อาจารย์บอก น้ำเป็นอาหารของไม้เพราะฉะนั้นคนที่เกิดธาตุไม้จะได้เปรียบรวมถึงธุรกิจที่เกิดธาตุไม้ก็จะได้เปรียบด้วย ธุรกิจที่เป็นของธาตุไม้คือธุรกิจในกลุ่มอะไรล่ะธุรกิจในกลุ่มของการบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจในปีหน้าที่จะดีกลับมาดีขึ้นก็คือเรื่องของการบริหารสินค้าอุปโภคต่างๆจะกลับมาดีขึ้นนะครับการศึกษาสิ่งทอ นะครับเรื่องผักผลไม้ กระดาษเฟอร์นิเจอร์แล้วก็การบริหารทางด้านการเงินนี่จะกลับมานะครับเพราะว่ามันอยู่ในฝั่งของเราต้องใช้การบริหาร ปีหน้าเราอาจจะได้เห็นการเพิ่มเรื่องของการอบรมการจัดนิทรรศการการจัด อะไรนะการแสดงสินค้ามีมากขึ้นนะครับอันนี้คือการบริหารจัดการ เมื่อเป็นเช่นนั้นเองแล้วสินค้าที่ไม่ดีล่ะในกลุ่มที่จะเป็นปัญหา น้ำดับไฟเพราะฉะนั้นกลุ่มของสินค้าที่จะเป็นปัญหาและเจออุปสรรคก็คือกลุ่มของ ธาตุไฟ สินค้าของกลุ่มธาตุไฟคืออะไร สินค้าของกลุ่มธาตุไฟคือสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงนะครับ ภาพยนตร์ ละคร การเล่นคอนเสิร์ตยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ สินค้าทางด้านของเครื่องสำอาง สินค้าแฟชั่นนะครับตลาดหุ้น ก็จะเป็นปัญหานิดนึงเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมครับ ตัวที่จะเป็นปัญหามากที่สุดก็คือหุ้นระยะสั้น เพราะว่าจะมีความเสียหายเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาบอกตัวเราเองแล้วว่าในปีหน้าเองเนี่ยเราเป็นใครนะครับ เราธาตุอะไรนะครับ แล้วมันจะส่งผลต่อเราไหม รวมถึงเราทำธุรกิจอะไรอยู่ ธุรกิจเหล่านั้นที่เราทำเนี่ยในศาสตร์ฮวงจุ้ยของปีหน้าจะดีไหม นะครับ ถ้าไม่ดีเราจะแก้ไขยังไง ก็ ต้องมานั่งหาวิธีการแก้ไขกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์สรุปแล้วปีหน้า ประเทศไทยก็สามารถไปได้ ได้แสดงความสามารถมีการเชื่อมโยงกับ ประเทศต่างๆ กิจการต่างๆ สามารถเดินได้ง่าย มีนายกรัฐมนตรีก็คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นธาตุไม้ ธาตุไม้เล็กก็จะสามารถได้โอกาสได้รับการสนับสนุนให้สามารถปฏิบัติงานได้ มีท่านประวิตรวงษ์สุวรรณก็เป็นธาตุไม้ใหญ่ก็จะกลายเป็นที่พึ่งของประเทศชาตินะครับ เพราะฉะนั้นประเทศชาติดี ธุรกิจที่จะดีก็คือธุรกิจธาตุน้ำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการอาหาร การให้บริการนะครับ ธุรกิจทางด้าน เกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆ ก็สามารถทำได้ ธุรกิจที่ไม่ค่อยดีก็คือธุรกิจทางด้านของภาพยนตร์ ละครตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ที่มีการซื้อขายระยะสั้น เครื่องสำอาง แฟชั่น พวกนี้ก็จะติดปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ไว้เป็นความรู้นะครับสำหรับปีหน้า แล้วรายละเอียดต่างๆ อาจารย์จะทำเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆสำหรับในแต่ละธาตุเลยนะครับเหล่านี้ก็จะมุ่งไปที่ ธาตุเกิดของใครเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาฟังกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ